ทางออกที่ไม่ใช่ยาและการผ่าตัดมันมีครับเขาบอกอย่างนี้ครับสัตว์นี่ผมไปดูสืบวิจัยมาดูเยอะมากเลยทีเดียวครับผมอยากหาทางออกที่มันจะแบบว่าไม่เป็น ไม่ใช่ยานะครับเขาทำเป็นวิจัยเหมือนกันเขาบอกว่า มันจะมีสารอาหารและวิตามินบางประเภทที่ช่วยบรรเทาและทำให้ภาวะปวดประจำเดือนหายไปและเราก็มีประสบการณ์ดีๆที่คนที่ปวดประจำเดือนหลายคนหายจากภาวะเหล่านี้โดยธรรมชาติบำบัดนะครับนั่นก็คือการใช้วิตามินเกลือแร่ครับการวิจัยหลากหลายสถาบันเขาบอกว่าการเหวี่ยงทั้งหลายของคุณผู้หญิงเนี่ยและปวดประจำเดือนเกิดจากการขาดวิตามินบางอย่างครับเพราะว่าเลือดมันออกไปแล้วมันไม่ได้ทดแทน เหมือน เวลาเราหิวข้าวอะครับ เรารู้จักกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ใช่ไหมครับก็คือหิวข้าวมากๆยังฆ่า แม่ได้เลย แล้วทำไมจะไม่มี ภรรเมียฆ่าผัวบ้าง <laughs> ถ้าเกิดว่า ถ้าปวดเยอะๆจะก็ไม่ครับดังนั้นนี่เขาบอกไว้ว่าเพราะว่าการเบี่ยงและปวดประจำเดือนของผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยเกิดจากการขาดวิตามินเกลือแร่หลายรายการแล้วร่างกายมันแบบ มันเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับก็คือขาดกลุ่ม A กลุ่ม E กลุ่ม B6 และกลุ่ม B1 ครับ ถ้าสามารถเรามีเติมเต็มในส่วนนี้คือคนที่มีเลือดประจำเดือนออกมาแปลว่าสารเหล่านี้เนี่ย ก็ต้องเสียออกมาจากเลือดถูกต้องไหมฮะ เขาจะต้องเสริมเข้าไปมากกว่าคนปกติดังนั้นคนที่มีช่วงประจำเดือน ก็ควรที่จะเสริมไอ้นี้มากกว่าปกติด้วยนะครับดังนั้นกลุ่มอะไรครับ A จำไว้นะฮะมี A มี E นะครับนี่ส่วนใหญ่เป็นละลายในไขมัน A กับ E นะครับแล้วก็ละลายในน้ำคือ B6 แล้วก็ B1 นะถ้ามี3ตัว4ตัวนี้ก็จะช่วยแล้วก็ถัดมาวิตามิน C เป็นตัวหนึ่งครับแต่วิตามิน C ล้วนๆเพียวๆไม่ work ไม่ทำงานเขาบอกว่าจะต้องมี bioflavonoid นะครับ bioflavonoid คือเป็นพวกพฤกษเคมีหลายประเภทอยู่เป็น complex คือร่วมกันนะครับไม่ใช่ว่ากินวิตามินซีล้วนๆแล้วก็จะทำให้ปวดประจำเดือนลดลงนะฮะจะต้องเป็นวิตามินซีบวกกับ bioflavonoid ซึ่ง มีการวิจัยแล้วเขา test นะครับกรดแอสคอร์บิกก็คือวิตามินซีล้วนๆตัวเดียวๆเนี่ยไม่ สามารถช่วยได้จะต้องมีตัวร่วมด้วย ไอ้นี่ดูแล้วเหมือนวิตามินเกือบจะต้องวิตามินเลยเนาะนี่มานี่ก็ นี่ A ก็เอามาแล้ว B ก็เอามาแล้ว C ก็เอามาแล้ว E ก็มาเอาแล้วเหลือขาดแต่ D นะครับนั่นแปลว่าคนที่ปวดประจำเดือนต้องเสริมวิตามินเกือบทุกประเภทเลยทีเดียวเอาถัดมาครับ แคลเซียมด้วยผมก็งงเอ๊ะเกี่ยวอะไรอ๋อแคลเซียมมันเกี่ยวกับเสียเลือดไงแล้วมันจะต้องเติมเข้าไปนะครับแคลเซียมนะครับถ้ากินแบบเป็น วิตามินเนาะเสริมก็ต้องประมาณ 1,200 มิลลิกรัมขึ้นไปถึงจะได้ work นะครับ เห็นผล3 เดือนนี่เอานี่ตั้ง3เดือนเลยเหรอถึงจะเห็นผลนานขนาดนี้เลยเหรอเพราะเขากินแบบเม็ด <laughs> เพราะว่าเป็นการวิจัยแบบเม็ด นะครับถัดมาครับให้หลีกเลี่ยงของ หวานน้ำตาลสูงไม่ดีต่อภาวะการฟื้นกาแฟบุหรี่สุราจะช่วยมันจะทำให้การบีบตัวเพิ่มขึ้นจะทำให้ปวดมากขึ้นนะครับ ทานผักสดผลไม้ธัญพืชจะช่วยนะครับและหลีกเลี่ยงอาหารเค็มนะครับอาหารเค็มจะเร่งให้ปวดผมบอกไอ้นี่แทบกินอะไรไม่ได้เลยเนาะ นมสดกินไม่ได้นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงเนื้อแดงด้วย การออกกำลังกายอย่างที่พี่บีทำมันดีมาก จะทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดดีมากๆในช่วงนั้นนะครับ
ตอนนี้เราก็ทำเยอะ
และสุดท้ายนอนไม่เพียงพอแล้วก็ไม่เครียด
เราต้องสะสมห้อง
ง่ายไหม?